กดปุ่มติดตามและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะน้องๆ เวลา Hamster เขาช็อกนะคะน้องๆ จะนิ่ง ถ้านิ่งอย่างเงี้ยคือเขาได้กลิ่นแปลกปลอม กลิ่นที่มันไม่ใช่เขตของเขาดูนะ เขาจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ถ้าให้ดีก็คือเอาน้องลงแล้วก็ให้น้องอยู่ในที่ที่มันรู้สึกว่าเป็นของเขานะคะ ฮะ เห็นไหม เขารู้สึกไม่ปลอดภัย โอเค สบายใจแล้ว โอเคค่ะ พาทูน่าไปก่อนนะ